สัตว์ทั้งหลายผู้มีอินทรีย์อ่อนเหล่านั้นเป็นไฉน อินทรีย์ห้าคือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้าเหล่านี้ อันสัตว์เหล่าใดไม่ได้เสพให้มากแล้ว มิได้อบรมแล้ว มิได้ทำให้มากแล้ว มิได้เพิ่มพูนขึ้นแล้ว สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่าผู้มีอินทรีย์อ่อน สัตว์ทั้งหลายผู้มีอินทรีย์แก่กล้าเหล่านั้นเป็นไฉน อินทรีย์ห้าเหล่านี้ อันสัตว์เหล่าใดเสพมากแล้ว อบรมแล้ว ทำให้มากแล้ว เพิ่มพูนขึ้นแล้ว สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่า ผู้มีอินทรีย์แก่กล้า สัตว์ทั้งหลายผู้มีอาการชั่วเหล่านั้นเป็นไฉน สัตว์เหล่านั้นใดมีอาสยะชั่ว มีอนุสัยชั่ว มีจริตชั่ว มีอัธยาศัยชั่ว มีธุลีคือกิเลสมาก มีอินทรีย์อ่อน สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่า ผู้มีอาการชั่ว สัตว์ทั้งหลายผู้มีอาการดีเหล่านั้นเป็นไฉน สัตว์เหล่านั้นใดมีอาสยะดี ละถึงมีอินทรีย์แก่กล้า สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่า ผู้มีอาการดี